ก่อนที่จะคุยกันนะครับ มีนิทานเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่ารักมาก และผมก็อยากที่จะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ นิทานเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่ไปมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนที่โรงเรียนนะครับ พอกลับมาที่บ้านเนี่ยคุณพ่อก็เห็นนะครับว่าลูกไปชกต่อยมานะครับ แล้วก็อารมณ์หงุดหงิดไม่ดีเลยเสียใจที่ทะเลาะกับเพื่อนนะครับ คุณพ่อก็แนะนำนะครับว่าให้ลองไปตอกตะปูไว้1ดอกที่ผนังบ้าน ถ้าเกิดถึงวันหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสคืนดีกับเพื่อน ก็ให้กลับมานะครับ ถอนตะปูดอกนั้นออก ก็จะเรียกว่าปิดเคสไปนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ด้วยความที่เป็นเด็กเนี่ยก็จริงนะครับ หายโกรธกับเพื่อน ก็กลับมาเล่าให้พ่อฟังนะครับ ก็ดีใจ แล้วก็พ่อก็เลยบอกว่างั้นเราไปถอนตะปูออกกันเถอะนะครับ พอถอนตะปูออกมาเสร็จสิ่งที่เจอก็คือว่าหลังจากถอนแล้วเนี่ยนะครับ ผนังบ้านก็ยังคงมีรูอยู่ สิ่งที่คุณพ่อคนนี้ก็สอนให้ฟังก็คือว่าแน่นอนเลยครับ ทุกๆครั้งที่มันเกิดความบาดหมางขึ้นเนี่ย ต่อให้เราจะยกเลิกความโกรธที่เรามีให้ต่อกันนะครับ แต่แน่นอนเลยยังไงมันก็จะเหลือบาดแผลบางอย่างอยู่ อยู่ที่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นนะครับ สวัสดีครับ ผม Chodok จาก jobnowhcn.com นะครับ กับรายการ The Unpack Series Leadership ในวันนี้จะพูดถึงวิธีการพูดนะครับ ที่ให้เป็นที่รักของผู้อื่นครับ หยิบเรื่องนี้มาคั่นให้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เบา แต่ว่าผมคิดว่าสำคัญกับทุกๆคนเลย เพราะว่าเราเนี่ยสื่อสารกันตลอดเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ช่องทางในการสื่อสารก็มีเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ face to face นะครับ ถ้าจะเป็นการคุยกันเดี๋ยวนี้ก็สามารถที่จะใช้โปรแกรม online meeting นะครับ แล้วก็คุยกันได้หมด ทั้งนี้ยังไม่นับเทคนิคที่เราก็คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอีเมลนะครับ การโพสต์ข้อความนะครับ การรีทวีตต่างๆเหล่านี้เราก็สามารถทำได้คล่องแคล่วไปหมด แต่อย่าลืมนะครับว่าความคล่องและความเร็วของเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกเนี่ย มันอาจที่จะไปสร้างความขุ่นข้องหมองใจเหมือนอย่างตะปูดอกเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ กับคนที่เป็นเพื่อนเรา โดยที่เราบางทีก็อาจจะไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลัก 3 อย่างที่ผมอยากจะหยิบมาเล่าให้ในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆที่มาจากหนังสือเรื่องเทคนิคการสอนของพระพุทธเจ้านะครับ เขียนโดยท่านป.ประยุตโต ก็จะเป็นลอจิก 3 ข้อนะครับ ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง ซึ่งใช้ง่ายนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1เลยนะครับ ก่อนที่เราจะพูด ก่อนที่เราจะสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการเขียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์อะไรก็ตามเนี่ย ให้คิดเสมอก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราจะพูดออกไปนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเวลาที่เราอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสารนะครับ เราก็จะเจออะไรที่จริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ บางอย่างที่เราได้มาเนี่ยลองแยกนิดนึงได้ไหมครับว่ามันเป็น fact หรือมันเป็น opinion นะครับ หรือว่าลองเช็คข้อมูลดูนะครับ ข้อมูลบางทีเนี่ยผิดพลาดเยอะจะเป็นการผิดพลาดในแบบที่เป็นลักษณะของ misinformation นะครับ ก็คือข้อมูลนั้นเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ผิดนะครับ แล้วเราก็ไปรู้สิ่งที่ผิดมา หรือข้อมูลนั้นนะครับเป็นลักษณะของ mal-information ก็คือข้อมูลมันถูกนะครับเพียงแต่ว่าข้อมูลนั้นเนี่ยเมื่อเปิดเผยไปแล้วมันอาจจะมีใครบางคนเดือดร้อนนะครับจากข้อมูลที่ว่า หรืออันต่อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของ disinformation คือข้อมูลนี้เนี่ยถูกตั้งใจบิดเบือนนะครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์แอบแฝงบางอย่าง ทีนี้เนี่ยพอเราไปเสพข้อมูลแบบนี้มามากๆนะครับถ้าเราไม่มีการ cross check แล้วเราก็ retweet ไปเลยเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ตัวเรานี่แหละจะเป็นคนที่สื่อสารข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ face to face หรือมีการแชร์หรือมีการโพสต์เนี่ยเช็คนะครับว่าสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยมันถูกต้องจริงๆ ข้อที่2นะครับข้อมูลที่ถูกต้องนั้นเนี่ยจะต้องมีประโยชน์ครับแน่นอนเลยข้อมูลมีเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกต่อให้เราเช็คนะครับว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องก็ไม่แน่เสมอไปนะครับว่าข้อมูลนั้นมันจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นหลักการที่2ที่อยากจะให้กรองให้คิดนะครับก็คือว่าก่อนที่เราจะเอื้อนเอ่ยอะไรออกไปนะครับลองพิจารณานิดนึงว่าสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับใครไหมนะครับเราจะมีความรู้เยอะแยะในใจเต็มไปหมด แต่ว่าถ้าเราไม่จำเป็นต้องพูดในเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เรื่องนี้เนี่ยตรงกับหลักของ Daniel Pink นะครับที่สอนในคลาสของเรื่องของการเป็น Sales and Persuasion นะครับใน Master Class ซึ่งผมก็เรียนอยู่ เขาก็ให้มีการทำลักษณะของ เขาเรียกว่าเป็น Influencer Mapping นะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้ามีการนั่งในห้องประชุมนะครับ คนที่พูดน้อยกว่าคนที่มีคนมาพูดกับเรา คนคนนั้นแหละนะครับ คือคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในห้องประชุม ซึ่งไม่ได้สำคัญเรื่องของตำแหน่งหรืออะไรนะครับ แต่ว่าความคิดและความชัดเจนในการสื่อสารเนี่ยจะทำให้คนคนนั้นเนี่ย in charge ในการประชุมครั้งนั้นได้ครับ ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับในการทำงาน เพราะว่ามันก็จะเป็นตัวนึงที่ทำให้ท่านเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีความคมชัดในการทำงานมากขึ้น หลักการที่3นะครับ ต่อให้เรื่องนั้นจริงนะครับ ต่อให้เรื่องนั้นเป็นประโยชน์ แต่เรื่องนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อสื่อสารออกไปแล้วก็ต้องระวังนะครับว่ามันจะไม่สากหูกับคนที่เราฟัง แน่นอนเลยครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีความคิดที่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเยอะไปหมดนะครับ การที่เราจะพูดออกไปนะครับ ต่อให้สิ่งนั้นมันจริง ต่อให้สิ่งนั้นมันมีประโยชน์ ก็ดูจังหวะ ดูกาลเทศะนิดนึงนะครับว่ามันจะไม่ทำให้คนที่เขาได้ข้อมูลจากเราไปเนี่ยเขาเกิดความไม่พอใจ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นศิลปะที่สำคัญนะครับที่เราควรจะต้องฝึกฝนและหัดสังเกต เพราะว่าถ้าเราสื่อสารออกไปนะครับ อย่างที่บอกต่อให้มันได้ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่ามันทำให้เขาขุ่นข้องหมองใจเนี่ยมันก็ถือเป็นการสื่อสารที่ไม่ดีอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะกับเรื่องของโซเชียลมีเดียเพราะว่าเรามีคนที่เรา connect อยู่จำนวนเยอะเลยบางทีการโพสต์อะไรออกไปเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่เห็นด้วยกับเราอาจจะไปทำให้คนที่ไม่เห็นด้วยแต่เขาไม่ได้พูดอะไร เขาอาจจะไม่พอใจเราก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังนะครับในการที่เราจะสื่อสารระมัดระวังในการที่จะพูดคุยกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มเสน่ห์นะครับ แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยได้เป็นที่รักของคนอื่นได้ง่ายขึ้นจากกฎง่ายๆ 3 ข้อนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับกฎง่ายๆ 3 ข้อที่อยากจะให้ได้ลองเอาไปใช้นะครับก็คือ1นะครับเรื่องที่พูดควรจะต้องเป็นจริงเสมอนะครับ2นะครับเรื่องที่พูดเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะครับ3นะครับเรื่องที่พูดมีประโยชน์จริงแล้วและมันจะต้องเหมาะสมกับเวลานะครับที่เพื่อนเราเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังแน่นอนเลยครับความเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยเราควรจะต้องบอกสิ่งที่ถูกต้องให้กับเพื่อนของเราเข้าใจนะครับแต่ว่าการบอกเนี่ยก็ต้องมีศิลปะนิดหนึ่งแล้วก็การบอกอย่าลืมนะครับเราหวังดีกับเขานึกถึงเรื่องของ blind spot นะครับใน Johari Window ที่เราได้เคยคุยไปแล้วเนี่ยนะครับการพยายามค่อยๆเติมเต็มส่วนที่เขาขาดอยู่ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เขากับเราเนี่ยมีความเชื่อใจกันได้มากขึ้นในอนาคตอย่าลืมนะครับว่าคนเราเนี่ยเวลาที่อายุเยอะขึ้นนะครับความคิดหรือมุมมองในการใช้ชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้นะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนที่เราควรจะรักษาไว้เนี่ยมันน่าจะยั่งยืนกว่านั้นเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะฝากให้คิดนะครับเพื่อให้การสื่อสารของท่านเนี่ยเป็นที่รักกับคนอื่นครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับรายการของเราเพื่อที่จะติดตาม EP ใหม่ๆที่เรากำลังจะผลิตออกมานะครับ ท่านสามารถที่จะฝากคอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ leadership ต่างๆที่อยากจะให้เราหยิบมาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าจะตามไปคุยกับเราในเพจก็ได้นะครับ นอกจาก YouTube นะครับเราก็ยังมี website นะครับ www.jobnowhcn.com ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เปิดโอกาสนะครับให้คนที่มองหางานในสายของ Healthcare นะครับสามารถที่จะไปฝากโปรไฟล์ไว้ได้หรือว่าองค์กรนะครับหรือหน่วยงานด้าน Healthcare เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปค้นหา candidate นะครับเพื่อที่จะชวนไปร่วมงานด้วยได้เช่นกันครับนอกจาก website เราก็ยังมีแอปพลิเคชันนะครับที่ให้ใช้บนระบบของ Android ซึ่งเปิดให้ใช้บริการฟรีในช่วงนี้อยู่ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับผม Chodok จาก Job Now HCN กับรายการ The Unpack Series Leadership ได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ